คน1 ล้านคนอยู่ที่อ่างดอกกาย สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคามมาครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวงานอยู่อ่างดอกกายมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับเป็นวันพ่อนะครับพี่น้องวันพ่อของรัชกาลที่10นะครับพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ <laughs> หนุ่มน้อยสารคามไม่เห็นตัวนี่ไหม เขาเอิ้นอิงโกนานะครับนี่ครับผมแล้วก็งูพร้อมเบิ่งซอยหนุ่มน้อยสารคามเนี่ยว่าเป็นงูเหลือมหรืองูหลามนี่ครับคนกำลังเริ่มหลั่งมาหลายหนุ่มน้อยสารคามก็มา4 โมงครับ4 โมงแลงนี่ครับผม คนกำลังเริ่มทยอยมานะครับพี่น้องผู้ใดสิมาเที่ยวงานอยู่อ่างดอกกายก็มาได้นะครับช่วง2 ทุ่มเพิ่นสิมีพลุนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ่ง โอ้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ คนก็หลากหลาย นะครับหนุ่มน้อยสารคามก็ได้มาเห็นบักอินทผลัมนะครับพี่น้องนี่ครับผม ปลาท่วมใหญ่ๆเป็นตาแซ่บมากเลยนะครับครับผมเอามาครับวันนี้เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆก็ได้มาพ้อน้ำนี่ครับผมมันเป็นตาแซ่บแฮงนะมันหอมนะพี่น้องย่างกายแล้วมันมีความหอมนี่ครับผมเบิ่ง ปลาสลิดบางบ่อ นี่ครับมีแต่ตัวไข่ๆเลย ปลาแนวกินนี่อู้พี่น้องหลายคักนี่ครับผมกับบรรยากาศ นี่ครับเห็นบ่พี่น้องอยู่อ่างดอกกายช่วงนี้เขาเจ้าก็บ่ทันได้เปิดไฟนะครับรอให้มันมืดๆเกินจังสิเปิดไฟ ครับผมผู้ใดก็มาเที่ยวก็ มาได้นะครับ ช่วงหนุ่มน้อยสารคามมากอะนี่ เห็นบ่พี่น้องดอกทานตะวันกับ อันนี้สิเป็นผีเสื้อหรือผึ้งล่ะพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟเพราะว่ามันบ่ทันได้มืดก็ต้องรอมันมืดก่อนเอามาหาแนวฮองท้องเลยนี่ครับ ซูชินี่ ฮองท้องก่อนจักหน่อยนะครับ ครับผม จัดไปเบาๆสี่สิ้น <laughs> มาเด้อครับพี่น้องมาเที่ยวนำหนุ่มน้อยสารคามมื้อนี้ ครับผม ตอนนี้ก็6 โมง น้อยๆแล้วเริ่มสิมืดแล้วนะครับนี่ครับผมเพิ่นก็เริ่มเปิดไฟแล้วพี่น้องเบิ่งหนุ่มน้อยสารคามสิพามาเบิ่งดอกทานตะวันมีไฟนี่ครับพี่น้องเบิ่งอู้คือว่าสวยงามมากนะครับนี่ครับผมผึ้งก็บิน เป็นผึ้งหรือผีเสื้อล่ะพี่น้องเบิ่งซอยหนุ่มน้อยสารคามเนี่ย <laughs> ตัวบักใหญ่นะครับนี่ครับผมเพิ่นก็บอกว่าห้ามจับนะครับพี่น้องยังติเพราะว่ามันมีไฟเหมียงเนาะเพิ่นก็ติดป้ายเขียนไว้ห้ามจับอันนี้สิเป็นพลุนะครับพี่น้องนี่ครับผม ช่วง2 ทุ่มครึ่งสิมีอีกอันนึงอยู่นะครับอันนี้เขาเจ้าก็เปิดสำรองไว้ให้เบิ่งก่อน2 ทุ่มครึ่ง หนุ่มน้อยสารคามก็บ่ได้ถ่านะครับก็มาก่อนเลยมาครับพี่น้องมาเบิ่ง ไฟไปพร้อมกันเลยบัดนี้นี่ครับผมคนกำลังเริ่มหลั่งมาบักหลายตอนนี้แน่นมากเลยนะครับ ครับผมมีอีเกิ่งพร้อมคนก็มาถ่ายรูป หลายนะครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้สิพาไปเบิ่งดอกไม้ไฟ หรือดอกไม้มีสีครับผม คนก็เริ่มมาถ่ายรูป ป๊าด คนมาถ่ายรูปเต็มเลยพี่น้องครับ มีสีแดง สีเหลือง เพิ่นก็เขียนไว้นะครับ ห้ามจับ ห้ามนั่งครับ อันนี้สิเป็นสีฟ้า เบิ่ง ป๊าด งามแฮงสีฟ้า เบิ่งล่ะ โอ้ เบิ่ง คนหนาแน่นมากเลยนะครับพี่น้อง มื้อวานเห็นเขาเจ้าว่ารถติดคัก <laughs> เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ขนาดบ่ทันได้ฮอด 2 ทุ่มเด้นี่ คนนี่ อู้ แน่นมาก เอา มา ฮองท้องก่อนด้วยเสือฮ้องไห้ หารถว่าซั่น อันละ ไม้ละ 10 บาท ตบท้ายด้วยแมง หนุ่มน้อยสารคามก็ได้มาสั่งแมงตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนทอด ครับผม เบิ่ง รถเฮาหนาแน่นมากเลย คนออกก็สิออก คนเข้าก็สิเข้า มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็พาพี่น้องมาเที่ยวงานอยู่อ่างดอกกาย อู้ พี่น้อง ของกินหลายมากเลย มีแต่แนวแซ่บๆ นะครับพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศก็สวยงาม